ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับผม แคทเกมมิ่ง วันนี้ครับเราจะมา เปิดถ่ายเล่นๆไม่มีอะไรทำครับตอนนี้3 ทุ่มแล้ว ยังไม่นอน <laughs> ยังไม่นอนนะครับผมก็จะเปิดตัวหน้าจอผมให้ดู ก็จะเป็นเอาเดี๋ยวผมจะแนะ <laughs> นำเกมเอา แล้วก็จะนะแล้วจะเป็นเกมเล่น2คนนะผมไม่ค่อยแหละผมเวลาว่างผมจะไม่เล่นพี่ไม้คะมีอะไร นู่นนี่นั่นนะครับ ช่างมัน อย่าไปสนใจและใส่ใจ <laughs> อะไรมันมากเลยเอาโอวีชึบแต่เกมอะไรไม่รู้ทุกคนอาจจะเคยเล่น อาจจะเคยเล่นทุกคนแหละ ครับไม่มีอะไรทำนะครับมาแคทว่างๆสบายใจเวอร์ครับผมเดี๋ยวผมจะมาพูดการเทคนิคการ ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายทอดสดใน อะไรก็ได้ เดี๋ยวผมจะเปิดถ่ายหน้า ถ้าถึง100ไลค์ปุ๊บ จะเปิดหน้าครับ อ๋อจะเปิดหน้ายังไงครับ ไม่รู้ดิ จะเปิดหน้าปุ๊บผมก็เปิดหน้าไม่ได้ เดี๋ยวจะเปิดหน้าให้ดูนะ หน้าผมอาจจะไม่หล่อเท่าไหร่ ผมไม่หล่อไม่เป็นไรหรอกสำหรับทุกคนแล้วผมให้ได้ทุกวันเดี๋ยวผมจะพูดความจริง ในใจจริงนะครับผมจะลงคลิปวันละ2คลิปนะวัน จันทร์อ่ะจะลงคลิปวันละ2คลิป <laughs> วันเสาร์อาทิตย์จะลงคลิปให้วันละ3เว้ย2คลิปเหมือนกันแหละ แต่ว่าทำไมผมถึงลงเท่านั้นเพราะว่า มันก็ไม่ว่างเหมือนกันนะเพราะว่าผมต้องเก็บคลิปแล้วไปตัดต่อแล้วเอามาให้เพื่อนดูกันอ่ะ แล้วมันเป็นอะไรที่เบื่อมากอ่ะ การตัดต่อเนี้ยนะผมไม่ได้ตัดต่อคนเดียวด้วย ผมตัดต่อกับเพื่อนมันต้องให้เพื่อนช่วยเรื่องเนี้ย เดี๋ยวลบเกมนี้ก่อนนะ เพื่อนมันก็ไม่ค่อยเล่นอ่ะ นะทำไมผมถึงคุยกับเพื่อนได้คุยใน YouTube นะให้เพื่อนตัดต่อให้แล้วทำปกคลิปให้ ผมก็รู้สึกเบื่อนะในการตัดต่อคลิปอะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆที่กดติดตามผม ดูผมอะผมก็จะพยายามทำให้อยู่อะ แต่ว่า อะไรเหรอ ไม่รู้นะแต่ นี่คืออะไรตัวบันทึก ประสิทธิภาพในการทำงาน ใช่ไหม ผมก็ถือว่า ในการทำอ่ะ ผมอ่ะไม่ได้ห่วงว่าผมอ่ะจะเป็นไง สดเดี๋ยวผมแป๊บนึงนะ ผมก็จะถ่ายไปอย่างนั้นอ่ะ แล้วคราวเนี้ยมันจะเป็นยังไงเมื่อผม ไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วอ่ะ คือผมถ่ายคลิปปุ๊บทุกคนก็เลิกดู ไม่ได้เลิกดูแต่ไม่ค่อยได้ดูกันอ่ะ ผมเลยก็ทุกคนจะมาดูคลิปเก่าๆใช่ไหม พอดูคลิปเก่าๆปุ๊บพอคลิปเก่าเบื่อปุ๊บก็มาดูคลิปใหม่ แล้วก็ ไม่ได้เสียใจเรื่องนี้ เดี๋ยวผมพูดเรื่องใหม่เลย ผมก็อยากโศกเศร้านะ ที่ไม่มีใครเข้ากดติดตามผมก็มีคนเดียวที่กดติดตาม คือซับวัน Channel สวัสดีครับ ผมบอกเขาให้กดตามผม คนหนึ่ง แต่ซับวัน Channel ก็ไม่ตอบอะไรกลับมา ทำให้ผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อไปอ่ะ แล้ววัน Channel สวัสดีครับ ผมเลยเบื่อ ผมเลยก็เดี๋ยวจะ ทิ้งลิงก์เอ๊ะไม่ทิ้งเลขเดี๋ยวไปดูซับวัน Channel สวัสดีครับกัน แต่วันหลังนะ วันหลังนะจ๊ะ ครับโทรศัพท์ผมก็มีอะไรไม่เยอะ แต่ทำจริงแล้วมีแค่นิดเดียวกูก็เฟียวฟ้าว มีคลิปเดียวแต่กูก็เฟียวฟ้าได้แล้วนะเว้ย สวัสดีเธอโทษทางปฏิเฮเฮเฮ ครับสวัสดี เดี๋ยวผมจะ stream สดอยู่ Twitch ไม่ใช่ stream สดอยู่ใน Twitch ไม่ได้ เดี๋ยวผมจะ stream สดอยู่ในไหน ก็ไปกระทืบตบไลค์ตบไลค์ตบไลค์นะ สำหรับนี้ตบไลค์ให้ด้วยแป๊บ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  ตบไลค์นะตบไลค์ ตบไลค์ <laughs> ทำไมทุกคนต้องตบไลค์อย่างนั้นด้วยวะ เดี๋ยวจะทำคลิปวันละ2คลิปให้ ผมจะไม่มีวันหยุดเพื่อคุณครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับป้าไปก่อนสำหรับวันนี้อย่าลืมตบไลค์ กระทืบไลค์ <laughs> กระทืบคนติดตามให้ด้วยเฮ้ไม่ใช่ละสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ เฮียแล้วกูเป็นอะไรของกูเนี่ยบ๊ายบาย